แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศแค่แดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลงมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกลบางสมัยศัตรู จูโจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไหล เขาเลือดไม้มงพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา แผ่นดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไข น้ำรินไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจรักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรื่องงามสถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยามที่พ่อแม่สู้ยมวยด้วยพยายาม ปราบเสียน้ำให้ พินาศชาติมาแม้ถึงภัยให้ด้อย จนย่อยยับ อย่างก็กลับคงคืนได้ชื่อแน่ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากข้าสันหมดคนดี เราเราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มีให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี มือไพมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชีพ ให้ลือลั่น วารมันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามไม่วายผู้มุ่งหมายเชื่อชัยชโย สวัสดีค่ะ คลิปนี้หมีกุ๊กกิ๊งก็จะมาวิเคราะห์เหตุการณ์นะคะ วันนี้หมีกุ๊กกิ๊งก็จะมาพูดถึงหมอแอร์หรือหมออัญชุลีเพชรรัตน์นะคะ ที่มีข่าวเกี่ยวกับการฉ้อโกง การโกงเงิน การที่สั่งยาเสียสาว แล้วก็มีเงินหมุนเวียน เหมือนกับเอายาไปขายนั่นแหละค่ะ หมีกุ๊กกิ๊งมองว่าหมอแอร์เนี่ยไม่มีความผิด แล้วก็ถูกใส่ความ ลองคิดดูนะคะว่าถ้า อืม มันมีหลายหลายหลายพิรุธมากอะค่ะว่า หมอแอร์เนี่ยไม่ได้เป็นคนทำ ซ้ำร้ายเขาไม่รู้เรื่องเลย วันร้ายคืนร้าย มีคนมาจับเขาเข้าคุก แล้วก็ยัดข้อหาให้เขาค่ะ น่าสงสารมากนะคะ คนคนดีๆในสังคมบ้านเมืองเราเนี่ย คนดีจะคนดีๆไม่ได้รับผลตอบแทนแห่งการทำความดี แต่ได้รับผลแห่งความชั่วร้าย ส่วนคนชั่วกินอยู่หลับสบายนะคะ แล้วก็ได้รับแต่สิ่งดีๆ ทั้งคำสรรเสริญยกย่องเยินยออะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มีทรัพย์สินมากมายมหาศาล แต่เขาเป็นคนเลว คือคนเลวเนี่ยไม่ได้รับผลแห่งกรรมชั่วเลยนะคะ ในบ้านเมืองเรา แต่คนดีๆ เช่นหมอแอร์ กำนันนก หรือเจ้าคุณวัดไร่ขิงนะคะ บุคคลเหล่านี้เป็นคนดี แต่ถูกใส่ร้ายใส่ความ แล้วก็ได้รับผลแห่งความชั่วร้ายนะคะ แทนที่จะได้รับผลแห่งการทำความดีของเขา มีกุ๊กกิ๊งเห็นพิรุธหลายๆอย่างแล้วกันว่าคดีเนี้ยหมอแอร์ถูกใส่ร้ายค่ะ แล้วซ้ำร้ายเขาไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยด้วยซ้ำวันร้ายคืนร้ายมีคนมาจับเขาแล้วบอกว่ามีข้อหาอย่างเนี้ยเขาต้องปิดปากเงียบนะ เพราะว่าคุณพูดอะไรไปไม่ได้ เดี๋ยวเราจะตรวจสอบให้คุณอะไรทำนองเนี้ย คุณหมอแอร์ก็เลยเงียบเป็นใบ้ไปเลย เพราะว่าก็ไม่รู้จะพูดอะไร เพราะว่าเขาไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขานะคะ มีกุ๊กกิ๊งไม่สามารถจะเงียบได้ เพราะว่ารู้สึกสงสาร สงสารคนดีๆของบ้านเมืองนี้ที่ถูกกระทำซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ ถูกทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า คนแล้วคนเล่านะคะ
เราลองมาคิดดูนะคะว่าเราจะทำบ้านเมืองของเราเนี่ยให้มันดีขึ้นให้มันเป็นปกติ ให้มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ไม่ใช่คนดีๆถูกใส่ร้ายใส่ความแล้วก็ถูกทำร้ายรังแกอย่างนี้มาตลอดเรื่อยๆมาแบบนี้ เราต้องมาคิดนะคะว่าอะไรสาเหตุมาจากไหน และเราจะแก้ไขปัญหาของสังคมบ้านเมืองนี้ซึ่งมันหนักหนาสาหัสมานานแล้วค่ะ เราจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้อย่างไรกันนะคะ คลิปนี้หมีกุ๊กกิ๊งก็จบคลิปลงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ
แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศเขตแดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลงมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกลบางสมัยศัตรู จูโจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไหล เขาเลือดไม้มงพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา อันดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไข น้ำรินไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคีรวมมีใจรักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรืองงามสถาปนาสยามให้เถิดเทินชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยาม ที่พ่อแม่สู้ยมวยด้วยพยายาม ปราบเสียงน้ำให้พินาศชาติมาแม้ถึงภัยให้ได้ จนย่อยยับ อย่างก็กลับคงคืนได้ชนะ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากพระสันหมดคนดี เราเราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มีให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกันจน วัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชื่อ ให้ลือลั่น ว่าเรานั้นรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามไม่วายผู้มุ่งหมายเชื่อชัยชโย